ครับเพื่อนๆวันนี้มากับช่อง I AM SEM อยากรู้ต้องลองนะครับ วันนี้เราจะมาทำนะครับ มาย่างไก่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ อาหารการปรุงนะครับ เพื่อนๆดู เราจะมาย่างไก่วันนี้ ไก่ตัวหนึ่งครับ เราจะมาย่างนะครับ ย่างแบบบ้านๆแบบ I AM SEM นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ มาย่างไก่นะครับ เพื่อนๆดู ไก่2 โลกว่านะครับ เพื่อนๆดู ใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ เพื่อนๆไก่แล้วก็อาหารการปรุงก็ กระเทียมนะครับ ตะไคร้มีครบนะครับ เพื่อนๆอาหารการปรุงเราต้องหมัก ร่วมกันนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเราต้องล้างไก่ให้สะอาดก่อนนะครับ เพื่อนๆไปนะครับ เอาน้ำล้างไก่ครับเพื่อนๆดู โอเค ต้องล้างให้สะอาดนะครับ เพื่อนๆก็แล้วแต่เราจะทำอะไรนะครับ เราต้องล้างให้สะอาดครับ เราจะมาย่างนะครับเพื่อนๆโอเค ล้างเสร็จแล้วก็ ทำอาหารการปรุงนะครับ เพื่อนๆ ใส่หมดเลยนะครับ อะไรที่มีเราก็ใส่หมดเลยนะครับ แบบ I AM SEM นะครับ เพื่อนๆใส่หมดเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องปอกเลยครับใส่แบบนั้นเลย แบบง่ายๆ แบบบ้านๆนะครับ มีครบนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่ตะไคร้อันนี้ผมล้างแล้วครับเพื่อนๆโอเค ย่างแบบบ้านๆนะครับ แบบง่ายๆนะ เราต้องมัด นะครับใส่หมดเลยอะไรที่มีก็ใส่หมดเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> อะไรที่มีเราก็ใส่หมดเลยนะครับ แบบง่ายๆนะ ทำเองกินเองนะครับ ผมไม่ต้องบอกว่าผมใส่อะไรนะครับนะว่าเพื่อนดูก็รู้แล้วนะครับ ใส่แบบง่ายๆนะครับ
Sing, sing, ไม่ค่าด้วย sing, sing, sing. Sing ไม่ค่าวะ sing.
เพื่อนๆดูนะครับ อะไรที่มีเราใส่หมดเลยนะครับเพื่อนๆเราต้องมัด ทำแบบง่ายๆนะครับ โอ้แตะหมดเลยนะครับเพื่อนๆดู ทำแบบบ้านๆแบบง่ายๆนะครับ แบบ I AM SEM นะครับเพื่อนๆ ผมไม่ต้องบอกว่าผมใส่อะไรนะว่าเพื่อนๆดูก็รู้แล้วนะครับ ผมไม่ต้องบอกก็ได้นะน่าจะเพื่อนๆรู้นะครับผมใส่อะไรนะครับ ง่ายๆนะครับแบบบ้านๆนะครับ โอ้หอมดีนะครับเพื่อนๆหอมดีนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าหน้าตามันจะออกเป็นยังไงนะครับ <laughs> ดูนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับทำแบบง่ายๆแบบบ้านๆนะครับเพื่อนๆ ง่ายๆนะครับเราทำเองกินเองนะครับเพื่อนๆ แบบง่ายๆเลยครับดูนะครับตะไคร้ บัวหอมก็มีครบไหมครับ ทำแบบง่ายๆแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไก่ออกก่อนนะครับเพื่อนๆดู ของปรุงนะครับเพื่อนๆดู โอ้มักให้มัน ละเอียดนะครับเพื่อนๆดู ก็ใส่ในนี้เลยครับ ใส่เลยนะครับเพื่อนๆใส่เลยนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ ทำเองกินเองนะครับแบบบ้านๆที่นี่อากาศมาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆดูอากาศก็ดีนะครับบรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศก็ดี โอเค แล้วก็เราใส่ นี่ด้วยนะครับเพื่อกำไม้นะครับเพื่อนๆ ผมไม่ต้องบอกว่าผมใส่นะครับนะว่าเพื่อนๆดูก็รู้แล้วนะครับ แบบง่ายๆแบบบ้านๆนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆถามว่าใส่อะไรนี่กันไหม้นะครับเพื่อนๆพอดีกันไหม้เอาไว้ก่อนกางไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ โอเค ดูนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามากฟอยนะครับเพื่อนๆปกติ อันนี้นะครับแต่นี่วันนี้เราไม่ใช้ครับอันนี้ไม่ใช้นะครับเราใช้อันนี้ต่อนะครับ แบบใหม่นะครับแบบ IAM SEM นะครับแบบใหม่นะครับ ดูนะครับหน้าตามันจะออกเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวก็รู้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ วันนี้เรามักอันนี้เลยนะครับ แบบง่ายๆนะครับแบบบ้านๆนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆเรามัดในฟอยล์นะครับ มัดในนี้เลย แบบง่ายๆแบบบ้านๆนะครับเพื่อนๆดู เรามัดในนี้เลยนะครับ มัด ให้แน่นนะครับเพื่อนๆดู ให้หมดเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ พอดีไฟเรากองเตรียมเอาไว้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ โอเค ดูนะครับเพื่อนๆวันนี้ พอดีเราย่างกับไม้ไผ่นะครับแบบง่ายๆนะครับ ใส่ไม้ไผ่แบบง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆนะครับเพื่อนๆ ก็แล้วแต่เราจะย่างแบบไหนนะที่เราสะดวกนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เราสะดวกแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ เอาที่เราสะดวกนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เราย่างแบบนี้เลยแบบง่ายๆแบบบ้านๆนะครับ โอเค ดูนะครับเพื่อนๆมัดให้แน่นเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับมัดให้แน่นเลย ทำเองกินเองแบบง่ายๆนะครับ เรามัดให้แน่นเลย กลัวหลุกนะครับดูนะครับเพื่อนๆเรามัดให้แน่นเลย การหลุกนะครับเพื่อนๆดู การหลุกนะ ทำแบบง่ายๆทำเองกินเองนะครับเพื่อนๆดูนะครับ อาหารการปรุงผมไม่ต้องบอกนะว่าเพื่อนดูเพื่อนก็รู้นะครับว่าผมใส่อะไรด้วย ดูนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลาครับเราไปย่างเลยครับ เราเตรียมกองไฟเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เราไม่ต้องกลัวการไหม้พอดีเรา มัดกับฟอยล์เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ นี่เราจะย่างนะครับ ย่างแบบบ้านๆแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับ โอเค เรากองไฟเรียบร้อยพอดีไม้หักนะครับเพื่อนๆเราย่างแบบง่ายๆเราก็กองไฟเรื่อยๆนะครับ ทำแบบบ้านๆทำเองกินเองนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ผมเองก็ไม่รู้นะว่าจะออกหน้าตาเป็นยังไงเพื่อนๆเดี๋ยว ทุกก็ผมก็รู้นะครับว่าหน้าตาจะออกเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ โอเคไปเลยครับเพื่อนๆ กองไฟด้วยนะครับเพื่อนๆเราต้องกองไฟด้วยนะครับ เผาเลยก็ได้นะไม่ต้องย่างก็ได้เผาให้หมดเลยก็ได้นะเพราะมันมีไฟเลยเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเรากางเอาไฟกางเรียบร้อยนะครับ เผาเลยก็ได้นะ พอดีเราไม่ได้เตรียมอะไรเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆเรานี่จะทำแล้วก็ทำเลยนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆเราเผาเลยครับหน้าตามันจะออกเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆเผาให้หมดเลย เพื่อมาให้เพื่อนๆเสียเวลา ดูนะครับ เราใส่หมดเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เพื่อมาให้เพื่อนๆเสียเวลาดูนะครับ เอาใบไม้ไผ่ เผาให้แม่งเลยนะครับเพื่อนๆมันจะออกหน้าตาเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ เอาเผานะ ดูนะครับ ใส่ให้หมดเลยครับ เครื่องปรุงเราก็ใส่หมดเลยครับกำไม้กำกางอะไรหมดเลยนะครับเพื่อนๆดู เราเผาให้หมดเลยครับเพื่อนๆมันจะออกหน้าตาเป็นยังไงเราเองก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ เราเผาให้ไหม้ก็ได้นะครับเพื่อนๆพอดีเราตั้งกับไฟเรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ โอเค เพื่อนมาเลยมาใกล้ๆนะครับวันเราจะทำน้ำพริกต่อนะครับเพื่อนๆ เอากระเทียมก็พริกนะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับ น้ำพริกก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอะไรที่มีเราก็ใส่นะครับ <laughs> ในเมื่อเราอยากรู้เราต้องลองครับเพื่อนๆ เราทำแบบง่ายๆแบบบ้านๆนะครับ อะไรที่มีใส่น้ำตาล ใส่แล้วก็ใส่หมดเลยนะครับเพื่อนๆอะไรที่มี นี่ก็แบบง่ายๆนะครับ ดูนะครับ เราจะทำแบบง่ายๆครับ เราตำแบบบ้านๆครับดู นี่น้ำพริกนะครับเพื่อนๆ โอเค ครับ ตำน้ำพริกนะครับเพื่อนๆแบบง่ายๆอะไรที่มีเราก็ใส่หมดเลยนะครับมะนาวอะไรเราก็ใส่นะครับเพื่อนๆ ดูนะครับเพื่อนๆ โอ้น่าจะอร่อยนะครับเพื่อนๆ นี่น้ำพริกนะครับแบบง่ายๆแบบบ้านๆนะครับเพื่อนดูนะครับ ใส่น้ำตาลแล้วก็ บีบมะนาวนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อจะได้อร่อยนะครับใส่น้ำตาลนิดๆหน่อยนะครับแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆดู โอ้ หอมดีนะครับเพื่อนๆ นะครับ ใส่มะนาวนิดๆหน่อยๆมันจะได้ เพื่อเมนูต่อครับเพื่อนๆดูนะครับ ใส่มะนาว ดูนะครับเพื่อนๆ บีบมะนาวให้เยอะก็ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อยนะครับมะนาวแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดๆหน่อยๆครับเพื่อนๆ ดูนะครับ
Ada tino kat mati. Alah judi tino ayah wih teh. Tak ingat ni eh. Apa gila dak?
ดูครับเพื่อนๆน่าจะสุกแล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับ น่าจะสุกแล้วนะครับ ครับเพื่อนๆน้ำพริกนะครับ ดูนะครับ น้ำพริก <laughs> ดูนะครับเพื่อนๆน้ำพริก น้ำพริกแบบสดๆเพื่อนๆเคยกินไหมน้ำพริกทำแบบนี้แบบง่ายๆ ครับเพื่อนๆเราทำยังไม่ทันเสร็จนะครับมือมาก่อนนะครับเพื่อนๆดูนะครับ น่าจะสุกแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคน่าจะสุกแล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับไม่ใช่ไก่ย่างนะครับ ไก่เผานะครับ เพื่อนดูนะครับเราจะเปิดนะครับน่าจะสุกแล้วนะครับเพื่อนๆดูโอ้โหน่าจะอร่อยนะครับเพื่อนๆดูนะครับน่าจะอร่อยนะครับ โอ้หอมดีนะครับเพื่อนๆหอมนะครับโอ้โหร้อนๆสดๆเลยครับเพื่อนๆโอ้โหสุกพอดีนะครับเพื่อนๆ โอ้ ดูนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องตามไปด้วยต้องตามด้วยน้ำพริกนะครับเพื่อนๆดูนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ โอ้โหร้อนก็ร้อนนะครับ ร้อนๆสดๆนะครับน่าจะอร่อยครับเพื่อนๆ น่าจะอร่อยครับเพื่อนๆดูนี่ โอ้โหดูนะครับเพื่อนๆ โอ้โหร้อนก็ร้อนครับเพื่อนๆ ดูนะครับสุกพอดีนะครับเพื่อนๆกำลังอร่อยพอดีนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลา ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง IM ด้วย IM เซนด้วยนะครับเพื่อนๆฝากติดตามด้วยครับเพื่อนๆดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่อง IM เซนด้วยนะครับอยากรู้ต้องลอง ก็ฝากติดตามด้วยครับต่อไปผมจะทำคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง IM เซนอยากรู้ต้องลองโอเคนะครับเพื่อนๆบาย